รู้ไหมคะว่า สิ่งเล็กๆที่เรามองไม่เห็นในดินนั้น มีผลอย่างมากต่อการเจริญเติบโตของพืช เรากำลังพูดถึงอินทรีย์วัตถุในดิน เพราะจริงๆแล้ว อินทรีย์วัตถุในดินคือซากของพืชและสัตว์ที่เน่าเปื่อยผุพังกลายเป็นส่วนหนึ่งของดิน สิ่งเหล่านี้จะถูกย่อยสลายโดยจุลินทรีย์ในดิน กลายเป็นสารอาหารให้กับพืช เรามาดูกันนะคะว่า อินทรีย์วัตถุมีประโยชน์อะไรบ้าง หนึ่ง ช่วยปรับปรุงโครงสร้างของดินให้โปร่ง มีโพรงอากาศ ดินมีความร่วนซุย ระบายน้ำและอากาศได้ดี สอง เพิ่มความสามารถในการอุ้มน้ำ สาม เป็นแหล่งอาหารของจุลินทรีย์ที่ดี สี่ ช่วยดูดซับธาตุอาหารพืช ทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดี เมื่อดินมีอินทรีย์วัตถุ ดินก็จะอุดมสมบูรณ์ พืชก็จะงาม ผลผลิตก็ดี เพราะฉะนั้นอย่าลืมเติมอินทรีย์วัตถุให้ดินกันนะคะ เช่น ปุ๋ยหมักจากมูลสัตว์ ปุ๋ยหมักจากเศษพืช และปุ๋ยพืชสดเป็นต้น เพราะถ้าดินดี นั่นหมายถึงว่าเรามีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะคะ อินทรีย์วัตถุในดินจึงมีความสำคัญต่อระบบการปลูกพืชผักโดยวิธีเกษตรธรรมชาติอย่างแน่นอนค่ะ แล้วพบกันในคลิปหน้า ที่เราจะพาคุณไปรู้จักกับสาระสำคัญอื่นๆในการทำการเกษตรโดยวิธีเกษตรธรรมชาติกันนะคะ